นาวาช่างแคปตันนะครับ มารีวิวรถ
รถ
สิบสอง ล้อคันใหม่ ตัวนี้จะเป็นรุ่นนะ หนึ่งห้าสามหก ตัวโปร เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ตัวนี้แกะกล่องเลย อ่ะถอดออกมาครับแบบนี้เลย อ่ะเปิดฝามานะครับ นี่คือเรียวๆเลยนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อ้าวยกไหวไหมครับ
อ่ะ ยก
ตั้ม
ว้า
โอ้โห
ว
ไหน โอ้รีโมทนี่ฮะรีโมทเป็นสีเทา อ่ะ
ไม่ต้องใส่ถุง
แบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ให้มาเป็นแบตเตอรี่อ่า เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะฮะเป็นแบตลิเธียมอ่าไลออนนะฮะหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ อ่า
หอม
อ่าช่างนาวาใส่ ช่างนาวาใส่รีโมทหนะครับ ใส่แบตรีโมทหน่อย
แป๊บเดียวไม่ใช่มีที่ต่อหางด้วย
อะไรครับ
มีที่ต่อหาง
อ๋อมีที่ต่อหางด้วยนะรีโมทของเขาก็จะเป็นสีเทา
มันเหมือน
นะครับเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะเปิดเสียง นะฮะตัวยกดัมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับอ่ะช่างนาวาใส่แบตเตอรี่ก่อน
เดี๋ยวเราใส่แบต
เดี๋ยวในนี้ก็จะมีก็คือ
ขอผมตัว
ตัวอะไหล่นะมีปุ่มนะมีตัวถอดล้อแล้วก็อ่าตัวอ่าไขควงมาให้นะครับ ส่วนตัวรถเอายกออกเลยลูก
แบตเตอรี่ เข้ามาเป็นถุงเลย
ดึงออกเลยดึงออกเลย
โอ้แต่มันเลี้ยวขวา
อ่าเดี๋ยวพ่อจะรีวิวช่วงล่างก่อนนะครับ ช่วงล่างของคันนี้นะครับเวลาเลี้ยวเนี่ยเขาจะเรียกว่าเลี้ยวสองคานหน้าครับพี่นาวา นะฮะเลี้ยวเวลาเลี้ยวเนี่ยคือเลี้ยวสองคานหน้าแบบนี้อ่ะใส่แบตเตอรี่ที่ใส่ถ่านที่รีโมทครับพี่ว่าครับ อ่าตัวนี้อ่ะแกตันใส่ถ่านที่ตัวนี้ครับ
หมด
ตัวนี้ก็จะเป็นคานขับเคลื่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะว่าตัวโปรเนี่ยมันขับเคลื่อนตัวไหนบ้างนะฮะและมีความแตกต่างกับตัวหนึ่งห้าสามหกตัวเดิมตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าแบบละเอียดเลยนะจากตัวนี้ครับ นี่เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรแตกต่างยังไง นะครับ อ่านะตอนขับเคลื่อนนะของตัวนี้นะฮะก็ขับเคลื่อนนะสองคานหลัง
นี่
นะครับขับเคลื่อนสองคานหลังก็จะเหมือนกับตัวหนึ่งห้าสามหกเหมือนเดิมแล้วก็เวลาเลี้ยวอ่าเลี้ยวเลี้ยวหน่อยครับ
มันจะมีไฟข้างหน้า
เลี้ยวเลี้ยวหน่อยครับอ่าเลี้ยวสองคานหน้า เวลาเลี้ยวก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ก็เหมือนกับหนึ่งห้าสามหกตัวเดิม นะครับตัวที่แตกต่างนะที่เห็นได้ชัดคือกระบะ นะครับกระบะเนี่ยจากพลาสติกนะฮะหนึ่งห้าสามหกพลาสติกจะเปลี่ยนเป็นตัวกระบะอลูมิเนียมให้นะครับ
โอ้
อันนี้เขาลองไหมลูกนะลองไว้ตรงนี้
โอ้มีนี้ด้วย
อ่า โอเคนี่มีล้อสแปร์ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ ตัวล็อกฝาท้ายออโต้เหมือนเดิมนะครับล็อกฝาท้ายเขาอยู่นี่อ่ะยกดัมแบบสุดๆไปเลยครับดูที่ยกดัมได้มุมประมาณไหน อ่าได้มุมประมาณนี้นะครับยกดัมอยู่ประมาณมุมประมาณสี่สิบองศานะครับตัวแกนยกของเขาก็อยู่นี่
เดี๋ยวเราลง
นะครับตัวล็อกฝาท้ายอ่ะ ล็อกฝาท้ายออโต้ นะครับ ล็อกแบบนี้ นะครับ ก็สรุปง่ายๆเลยนะฮะรุ่นหนึ่งห้าสามหกตัวนี้นะครับ ที่อัปเกรดมาจากตัวรุ่นเดิมหนึ่งห้าสามหกเดิมๆเนี่ยก็คือสีนะครับ จะเป็นสีเทานะฮะ
ไฟตรง
รีโมทเป็นสีเทา แล้วก็
มีไฟตรง
ตัว กระบะนะครับ เป็นกระบะอลูนะครับ นอกนั้นเหมือนกันเลยนะครับ อีกตัวที่แตกต่างนะ ก็จะมีเสียงแตรกดตรงไหนครับ มีปุ่มแต่แต่เพิ่มมาแล้วปุ่มนี้ทำอะไร อ๋อแต่ทั้งคู่เลยนะ มีปุ่มเสียงแตรขึ้นมานะครับ
ตรง
เห็นไหมฮะตัวที่แตกต่างนะฮะหนึ่งห้าสามหกนะครับ นะครับ แตกต่างก็คือหัวนะครับ เปลี่ยนเป็นหัวสีเทาขนาดยังเท่าเดิมนะครับ กระบะตรงนี้นะครับ เป็นงานพลาสติก นะหนึ่งห้าสามหกเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าหนึ่งห้าสามหก Pro เนี่ยเปลี่ยนกระบะนะครับ เป็นอลู นะเป็นกระบะอลูทั้งฝาท้ายนะครับ ชุดการเดินอ่าลองเดินหน่อยครับพี่ว่าตั้ง นะก็เดินสองคานเหมือนปกติ แบตเตอรี่ปกติ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรุ่นหนึ่งห้าสามหก Pro แล้วก็หนึ่งห้าสามหกธรรมดานะครับ